สวัสดีครับผมชูชาติแก้วนอกผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยโสธรนะครับ วันนี้ขอนำเสนอบทเรียนออนไลน์นะครับที่ เรียกว่ามีความสำคัญต่อการจัดการเรียนการสอนนะครับเพื่อส่งเสริมให้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับซึ่งเป็นไปตามพันธกิจของวิทยาลัยชุมชนนะครับวันนี้เราเอารายวิชาปัจฉิมวัยหัวใจไอทีนะครับมาจัดเป็นบทเรียนออนไลน์นะครับเพื่อ ที่จะเผยแพร่ให้บุคคลที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับมาได้เรียนรู้ และกลุ่มเป้าหมายวันนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีความสำคัญก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงวัย นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญภายใต้หลักคิดว่า ผู้สูงวัยนี้คือผู้ที่มีประสบการณ์มากมายนะครับเป็นบุคคลที่มีคุณค่านะครับทั้งในการทำงานและก็ในวงสังคม วันนี้เราต้องการให้ผู้สูงวัยได้รับรู้รับทราบว่า เมื่อท่านมาสู่ วัยของผู้สูงอายุแล้วซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเรานะครับทางรัฐบาล ทางหน่วยงานทางการศึกษาก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้งท่าน ก็จัดบทเรียนต่างๆมาเพื่อที่จะ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านเป็นบุคคลที่มีคุณค่านะครับมีการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพอย่างมีความสุขนะครับก็เลยเป็นลักษณะของบทเรียนออนไลน์นะครับเพื่อที่จะมีเป้าหมายให้ผู้สูงอายุนะครับได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบัน ซึ่งจะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงผู้สูงวัยถึงจะ ใช้เทคโนโลยีได้อย่างกลมกลืน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับเช่นในเนื้อหาสาระของบทเรียนออนไลน์เนี่ย ก็จะพูดถึงว่า ทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ นะครับมีความสุขนะครับมีปฏิสัมพันธ์มีคุณค่าที่จะทำกิจกรรมให้กับสังคมเช่นลักษณะของการใช้สื่อ ICT ด้านสุขภาพนี้เราก็อาจจะ มีการเช็คสุขภาพของตัวเองผ่านแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งเป็นเรื่องใหม่เรื่อง IT นะครับเช็คผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ไปพบหมอพบแพทย์นะครับตาม ตารางนัดโดยผ่าน การสื่อสารนะครับได้ใช้สื่อดิจิตอลมาใช้ในการสื่อสารนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีลักษณะของการทำกิจกรรมร่วมกับสังคมเป็นปฏิสัมพันธ์นะครับการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการดำเนินชีวิตก็จะเป็นกระบวนการนะครับที่รวบรวมมาไว้ในบทเรียนออนไลน์นี้นะครับเมื่อผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาแล้ว ก็จะเกิดความรู้เกิดทักษะ แล้วก็สามารถปฏิบัติตามบทเรียนนี้ได้เลย นะครับเชื่อว่าเป็นบทเรียนที่มีความพิเศษก็คือเรียนแล้วได้ปฏิบัติจริงไปเลยนะครับเรียนเพื่อเอามาใช้ได้ปฏิบัตินะครับเพราะนั้นจะเป็นบทเรียนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับวิทยาลัยชุมชนยโสธรนะครับก็ มีความตระหนักในเรื่องนี้นะครับก็ได้ไปสำรวจข้อมูลนะครับผู้สูงวัยผู้สูงอายุใน พื้นที่นะครับที่เป็นการที่บริการของวิทยาลัยชุมชนเรานะครับก็ มาคิดมาหาวิธีการนะครับที่จะนำเอาสื่อเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เพื่อให้ผู้สูงวัยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำงานร่วมกันให้ความร่วมมือกันแล้วสุดท้าย ผลที่ได้ก็คือ ท่านก็จะเป็นผู้สูงวัยที่มีหัวใจ ไอที มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับสามารถอยู่ในสังคมไม่เป็นภาระของสังคมดูแลตัวเองได้นะครับคำว่าสังคมนี้หมายถึงตั้งแต่สถาบันครอบครัวเรา ถ้าผู้สูงวัยมีกิจกรรมที่ทำต่อเนื่อง ก็จะส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สามารถอยู่ดูแลลูกหลานได้อย่างยืนยาวอันนี้คือวัตถุประสงค์ที่สุดท้ายเราก็จะไปถึงจุดมุ่งหมายร่วมกันนะครับวันนี้ในนามของวิทยาลัยชุมชนยโสธรก็ฝากบทเรียนนี้นะครับไว้ให้ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาเรียนได้ตั้งใจศึกษาแล้วก็ทำปฏิบัติตามบทเรียนที่เราทำไว้ก็จะไปสู่เป้าหมายด้วยกันครับ